ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน เรือ
มาแล้วมาแล้วค่ำคืนแห่งความสุขสันต์หรรษาฟังเพลงจากสุดยอดของกลุ่มศิลปินแนวเพลงเพื่อชีวิตกับวงมาลีฮวนน่า
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้า
วงมาลีฮวนน่าโปรแกรมดีที่ร้านพี่สาวร้านพี่สาวเมืองกระบี่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้พบกันแน่นอนกับวงมาลีฮวนน่า
เรือรักกระดาษคลื่นสาดในฐานมายา โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอง
อย่าลืมอย่าพลาด สิบหก มิถุนายนนี้มาฟังเพลงเพราะๆจากกลุ่มศิลปินต้นฉบับมาลีฮวนน่าทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่ฟังกันแบบจุใจเต็มอิ่มที่ร้านพี่สาวร้านพี่สาวเมืองกระบี่ สิบหก มิถุนายนนี้พบกันแน่นอนกับวงมาลีฮวนน่า
คิดถึงไอ้บายมังไม้ ถึงมันอีแรงไม่ได้ แรงได้มันคงจะบอก ยังรักไอ้บายเลย
โปรแกรมดีที่คุณพลาดไม่ได้กับวงมาลีฮวนน่า สิบหก มิถุนายนนี้ที่ร้านพี่สาวเมืองกระบี่ร้านพี่สาวเมืองกระบี่บัตรราคาโต๊ะละ สี่พัน บาทและ สามพันห้าร้อย บาทสำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด ย้ำ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด จองโต๊ะไว้รับประกันความผิดหวังกับความสุขสันต์หรรษาแบบใกล้ชิดกับวงมาลีฮวนน่าวงมาลีฮวนน่า สิบหก มิถุนายนนี้พบกันแน่นอนที่ร้านพี่สาวร้านพี่สาวเมืองกระบี่อย่าลืมและอย่าพลาด สิบหก มิถุนายนนี้พบกันแน่นอน
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปานเรือรถปลันดีน้ำแข็งโซดาคลาวอารมณ์พลาก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมาเมา